คนหนึ่งครับของอินโดนีเซียฟรันปารังกา
มาดูประวัติของสด ปูนอินทรียิมกันนะครับอายุสามสิบห้าปีนะครับเป็นชาวอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหรือชื่อจริงว่าอนุสรณ์ยอดจันทร์นะครับนี่เคยเป็นอดีตแชมเปี้ยนของเวทีมวยลุมพินีครับเข็มขัดหลายเส้นชกมวยสากลอาชีพมาหกสิบครั้งนะครับชนะห้าสิบเจ็ดเป็นการน็อกยี่สิบห้าครั้งแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้สองครั้งเป็นการขึ้นชิงแชมป์โลกทั้งสองครั้งเลยนะครับที่ต่างประเทศนะครับฉะนั้นรอชิงแชมป์โลกเป็นครั้งที่สามอยู่นะครับสำหรับสดปูนอินทรียิม
ส่วนทางด้านผู้ท้าชิงของสดนะครับฟานบาลังกานี่อายุย่างยี่สิบเก้าแล้วนะครับ เป็นชาวจังหวัดเซมารังครับในประเทศอินโดนีเซียนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรครับช่วงชกหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับเคยชกชนะสิบแพ้สามเสมอหนึ่งนะครับเป็นชนะน็อกเจ็ดครั้งนะครับ ฟอร์มล่าสุดนี่ก็ เอาชนะทางด้าน เจสันพาการ่าครับเอาแล้วโอ้ยแม่ ยังอ่านไม่ทันจบเลยครับ ลงไปแล้วครับบาลังก้า แม
โอ่้ โอ้เกมจบเร็วครับ
โอ้โห
แม่เดี๋ยวต้องดูเวลานะครับว่าผ่านไปถึงนาทีหรือไม่นะครับ
โอ้นี่ท่ามกลางความงงครับของทุกคนครับ
แม้กระทั่ง
เดี๋ยวเราพักครับพักสักครู่ครับ
แม้กระทั่งสดเองก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับแล้วก็กลับมาดูภาพช้าครับว่าเป็นอย่างไรครับโดนลูกไหนกันแน่
ไปนิดนึงครับ
มาชม นะครับว่าน็อกยังไงนะครับสด กระแทกซ้ายไปก่อน ยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้สด หาจังหวะเลยครับนี่ครับอัปเปอร์คัตขวาโอ้โห โดนเต็มๆครับ โดนเต็มๆกระโดงคางนะครับสอยเข้าไป บาการ่าบารังก้านะครับดูนะครับดูอีกมุมหนึ่ง จังหวะนี้ครับสดนี่ครับอัปเปอร์คัตขวานี่หมอเหม็งนะครับตรงจุดโฟกัสพอดีครับ เวลาทั้งหมดห้าสิบหกวินาทีนะครับที่จดใช้จัดการกับบารังก้าครับ ดูกันอีกทีครับ มา นี่นะครับหมัดสอยดาวครับอัปเปอร์คัตเต็มๆครับโอ้โหจุดโฟกัสครับ พักชมโฆษณาสักครู่ครับ